ตื่นจากภวังค์นะครับ คนเราต้องตื่นจากภวังค์ เพราะว่าถ้าเราไม่ตื่นจากภวังค์ก็เหมือน กุศล ก็เกิดอกุศลก็เกิด หรือว่าทั้งกุศลอกุศลก็เกิดด้วยกัน เพราะว่าการที่เราตื่นจากภวังค์เนี่ยทำให้เราไม่คิด ถ้าเราตัดความคิดก็คือตัดกุศลอกุศล ไปพร้อมกัน เพราะว่าบางที การที่เราคิดเนี่ยมันเป็นทั้งกุศลอกุศลเพื่อตัวเองเพื่อผู้อื่นเพื่อส่วนตัวส่วนรวมสังคมโลกชีวิต ซึ่งเรื่องของ การที่เราตื่นจากภวังค์เนี่ยเป็นการ ปล่อยทิ้ง ครับเป็นการทอดทิ้งเป็นการไม่เอาธุระ ไม่เอากรรม นะครับไม่เอาวิบากไม่เอากิเลส ให้มัน ต่อเนื่องต่อเติมหรือว่าเพิ่มเติมขึ้นมา เหมือนผมยาวนะเราก็ตัดผมนะครับแต่ผมขาวผมดำก็ต้องตัด เล็บ นะครับมันยาวก็ต้องตัด เหมือนกันการที่เราคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นกุศลอกุศลเนี่ยก็ต้องตัดโดยการตื่นจากภวังค์ การตื่นคือการตัดนะครับการละการปลงการปล่อยการวางการสลัดทิ้งการหลุดพ้นจาก กุศลอกุศลจากกรรมจากวิบากจากกิเลสจากสังขารที่ปรุงแต่ง เพราะถ้าเรามองในแง่ของสังขารก็คือมันเกิดแล้วก็ดับสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์สังขารไม่มีตัวตนหรอก หรือว่ามองในแง่ของกุศลอกุศลก็เกิดดับเหมือนกันก็ยึดไม่ได้ แต่ว่าคนเราก็ การที่เราตื่นจากภวังค์เนี่ยมันทำให้สิ้นตัวตนนะครับสิ้นกรรมสิ้นตัวตน ไม่มีตัวตนในกรรมไม่มีกรรมมาเป็นของตัวตน การที่เรา ตื่นจากภวังค์นะครับเป็นการที่เรารู้ว่ามันเป็นทุกข์ นะครับ รู้ว่าทุกข์นี้มันเกิดขึ้น จะเป็นไปเพื่อความสุขหรือว่าสุขเพื่อไปเป็นทุกข์หรือว่าทั้งสุขทั้งทุกข์หรือว่าสุขกับสุขทุกข์กับทุกข์ก็แล้วแต่ ทั้งระยะสั้นระยะยาวหรือว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด มันจะแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ตามเนี่ย การตื่นจากภวังค์เป็นการตัด นะครับตัด กุศลกุศลตัดกรรม ดีกรรมไม่ดีกรรมขาวกรรมดำ หรือว่าทั้งขาวทั้งดำหรือว่าสังขารที่มัน เกิดขึ้นนะครับเสียเวลาคิด นะครับ เพราะว่าการคิดนี่มันเหมือนเราหลับฝันปรุงแต่งหรือว่าเราตื่นแล้วก็คิดปรุงแต่ง แต่การตื่นจากภวังค์เนี่ยมัน ตื่นทั้งยามที่เราลืมตา แล้วก็ยามเราหลับตาเราก็สามารถตื่นจากภวังค์ได้เรียกว่ามีสติ ครับมีสติตัด นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดมันก็จะติดนะครับมันก็ติดกรรม ติดกุศลอกุศลติดวิบากติดกรรมติดกิเลส ติดสังขาร การติดก็คือการเพลินพอใจอยากใคร่ยึดติดยึดถือยึดมั่นจริงจังหมกมุ่นผูกพัน ซึ่ง เราไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ตลอดวันตลอดคืน แล้วก็ถึงมันจะเป็นจริง นะครับในกุศลอกุศลก็ตามมันก็เกิดดับ มันก็ ทำให้เกิดใจเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกมีใจมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ดีและไม่ดี ผสมกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา การที่เกิดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจไปกับกุศล อกุศล กับกรรมดำกรรมขาว กับสังขารปรุงแต่ง กับธาตุขันธ์อายตนะ ที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ซึ่งมันก็ทำให้เรานั้น สร้างภพขึ้นมาแล้วอาศัยภพ แล้วก็ถูกทำลายไปกับภพ ก็คือสร้างทุกข์ขึ้นมา สร้างสุขขึ้นมา แล้วก็อยู่กับสุขกับทุกข์ แล้วก็ ทุกข์ไปกับความสุขความทุกข์ แต่มีสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือไม่สร้างภพ นะครับ ไม่สร้างภพ ไม่สร้างจิตใจวิญญาณ ไม่สร้างอารมณ์ ไม่สร้างความรู้สึก ไม่ต้องรู้เห็นเข้าใจ เรื่องกิเลส เรื่องกรรม เรื่องวิบาก อดีตปัจจุบันอนาคตของโลกของเขา เพราะว่าการที่เราตื่นจากภวังค์นี่เองเป็นการตัด นะครับ ตัดแล้วมันมีสติ ตัดแล้วมันได้สติ ตัดแล้วมันเลิกคิด ตัดแล้วมันเลิกที่จะไหล เลื่อย ปรุงแต่งต่อเติมไป หรือว่าส่งเสริมสนับสนุนตัวเราเองและผู้อื่น ให้เป็นกรรมเช่นนั้น ซึ่งมันประโยชน์อะไรนะครับ มัน แค่ของชั่วคราว นะครับ การที่เรา ตื่นจากภวังค์นะครับ ทำให้เราไม่ต้องติดจิต นะครับ ติดอารมณ์ ติดความรู้สึก ติดความรู้ความเห็น ความเชื่อความเข้าใจความต้องการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดทั้งวันแหละ ถ้าเราไปอยู่กับตัวเอง อยู่กับสังคม อยู่กับคนคนนั้น อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ที่ที่นั้น เวลานั้น มีคิดพูดทำแบบนั้น ทั้งอาศัยสังขาร อาศัยรูป อาศัยเวทนา อาศัยสัญญาความจำ อาศัยความคิด ความนึกปรุงแต่ง เพราะสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันเป็นสภาพที่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปตาม มีตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้ นะครับ เราก็บังคับไม่ได้ ฝืนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้ เป็นสิ่งที่มีได้และมีไม่ได้ เป็นสิ่งที่เป็นได้ เป็นไม่ได้ เป็นสิ่งที่เสื่อมได้ และเสื่อมไม่ได้ เจริญได้ แล้วก็เกิดแล้วก็ได้ ดับได้ ฉะนั้น การที่เราตื่นจากภวังค์นะครับ ตื่นจากภวังค์เลิกคิด ตอกย้ำ ซ้ำเติม หรือว่าคิดหมกมุ่น คนเดิมๆ สิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องคน เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องเครื่องนุ่งห่ม เรื่องอาหาร เรื่องยารักษา เรื่องเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องประดับตกแต่ง ที่เราคิดว่าเป็นการลงทุน เป็นการหาเหยื่อ เป็นการหาคู่คิดคู่ชีวิต เป็นการหาผู้ร่วมทุนร่วมกิจกรรมกิจการนะครับ หรือว่าต้องการลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร เพื่อมีอยู่มีกินมีใช้เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อญาติพี่น้อง เพื่อสังคม เพื่อโลก การที่เราเผลอเราเพ้ออยู่ตลอดเวลานี่เองนะครับ จิตก็เลยไม่ตื่นจากภวังค์ มันจมแช่อยู่กับความคิดพูดทำเอาไว้มากได้ให้มากมีให้มากเป็นให้มาก ไม่ว่าอะไรก็ตาม ซึ่งผลสุดท้าย มันก็สูญเปล่าหมด สิ่งที่เราไปภวังค์ ภวังค์ก็คือพะวง ห่วงหน้าห่วงหลังห่วงคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ สิ่งที่เรามีเราเป็นนะครับ ที่มันเสื่อมช้ามันทรุดช้ามันพังช้า ยิ่งห่วงมากห่วงนาน ยิ่งครอบครองมาก แต่พอสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็เสื่อมหมด ดับหมดสิ้นหมดเสื่อมหมด อย่างภัยสงครามมาอย่างเงี้ย ต้องสละทุกอย่างกระทั่งชีวิตอวัยวะ บ้านรถเงินงานทุกอย่าง ญาติพี่น้องพ่อแม่ศิษย์อาจารย์คนรัก ลูกหลานญาติพี่น้อง ทุกสิ่งลาภยศสักการะเสียงบริวารเป็นของว่างเปล่า แค่มีภัยสงคราม และภัยที่เกิดจากธรรมชาติ แผ่นดินไหวน้ำท่วมพายุนะครับฝนน้ำท่วมนะครับ หรือว่าระเบิดลง ความเกิดแก่เจ็บตายอุบัติเหตุนะครับ เหตุด่วนเหตุร้าย ซึ่งมันมีอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่เราตื่นจากภวังค์เนี่ยทำให้เราไม่ติดความเป็นเราเป็นของเราและตัวตนของเรา หรือว่าจะเอาจะได้จะมีจะเป็นมาเป็นเรามาเป็นของเรารู้ตัวตนของเรา เป็นการตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบาก ไม่ต้องไปเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ต้องไปลำบากลำบากกายลำบากใจ ใช้ชีวิตเป็นนะครับ ใช้ชีวิตง่าย ใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย ใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องตอกย้ำซ้ำเติมวกวนหมกมุ่นผูกพัน อยู่กับสังขาร อยู่กับธาตุขันธ์อายตนะ ใช้ชีวิตไม่ต้องหนัก หัวหนักใจหนักจิตหนักอารมณ์ ขอเพียงแต่ว่าเรานั้นตื่นจากภวังค์นะตื่นจากภวังค์ ตื่นจากรู้จากเห็น จากคิดจากพูดจากทำจากเพียรจากระลึกจากการล้างชีพนะครับ จากความรู้ความหลุดพ้นต่างๆ ตื่นจากโลกจากธรรมนะครับ ไม่จมโลกไม่ติดโลก ไม่ยึดธรรม ไม่ติดธรรม ก็ตื่นจากภวังค์นั่นแหละนะครับ มันก็จะสามารถที่ทำให้เรารู้ว่าทุกข์ยึดไม่ได้ รู้ว่าทุกข์นั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา จะเป็นกาย เป็นใจ เป็นจิต เป็นวิญญาณ เป็นความรู้สึก เป็นอารมณ์ เป็นความรู้ความเห็น ความเข้าใจ ความเชื่อ ความต้องการต่างๆ ซึ่งอาการมันเยอะมาก มากชนิดที่ว่ามันมีแต่ความเกิดดับ มีแต่ความไม่เที่ยง มีแต่ความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นก็เลยสรุป สรุปให้กับตัวเองตลอดทุกขณะ ทุกเวลา ตื่นจากภวังค์ ตื่นจากภวังค์ไว้ ตื่นจากภวังค์ที่เป็นภพ เป็นภูมิ เป็นชาติ นะครับ ที่มันอาศัยธาตุขันธ์อายตนะ ที่อาศัยความคิด อาศัยรูป อาศัยนาม นะครับ ฉะนั้นที่มันอาศัยสมมุติบัญญัติ อาศัยปฏิจจสมุปบาท อาศัยอริยสัจสี่อาศัย ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งการที่เราตื่นจากภวังค์เนี่ยทำให้เราตื่นออกจากโลกตื่นออกสังสารวัฏได้ นะครับไม่ต้องไหล เลื่อนรอย ไปตามกระแส ของความเป็นสัตว์ ของความเป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขา ของเราของเขาเป็นเราเป็นเขาเนี่ย ซึ่งมันเป็นของชั่วคราวเป็นของไม่จริงนะครับเป็นของที่แตกได้สูญได้หายได้หมดได้ นะครับและเป็นของชั่วคราวเป็นของที่เรากำหนดกะเกณฑ์เอาแน่นอนไม่ได้เลย ฉะนั้นเราก็เลย ตื่นจากภวังค์ซะนะครับอย่าไป เอาตัวตนเอาสัตว์เอาบุคคลเอาหญิงเอาชายเอาเด็กเอาหนุ่มเอาสาวเอาเฒ่าแก่ นะครับเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของเอารถเอาบ้านเอาที่ทางเลือกสวนไร่นา นะครับลาภยศสาขาชื่อเสียงบริวาร กิจกรรมกิจการกิจธุระ นะครับธุรกิจต่างๆเป็นที่ตั้งไม่ได้ เพราะอะไรอะไรมันก็ไม่แน่อะไรอะไรก็มันยังเปลี่ยนแปลง ยังไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตัวตนของเราอยู่ที่มันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป การที่เราตื่นจากภวังค์นี่เองทำให้เราไม่ประมาท ในกุศลอกุศลในบุญในบาป ในสุขในทุกข์ ในความยินดียินร้าย ความพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจมีค่าไม่มีค่ามีความหมายไม่มีความหมายมีความสำคัญไม่มีความสำคัญ ให้เราพึงระลึกเสมอว่าให้ตื่นจากภวังค์นะครับเราจะไม่ต้อง เผลอเพลินเหม่อลอย หรือว่าคิดปรุงแต่ง หาจุดจบหาที่ลงไม่ได้ ตื่นจากภวังค์นะครับตื่นทั้งลืมตาตื่นทั้งหลับตา ตื่นทั้งวันทั้งคืนนะครับตื่นทั้งชีวิตตื่นจากภวังค์เสีย จะได้ โพล่งโล่งจ้าจะได้หมดตัวหมดตนสิ้นสงสัย จะได้จบอริยสัจสี่จะได้จบ อนิจจังทุกขังอนัตตา จะได้จบปฏิจจสมุปบาทนะครับอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติต่างๆจะได้จบ เมื่อจบธรรมจบโลกเพราะว่าตื่นจากภวังค์ภวังค์โลกภวังค์ธรรม นะครับตื่นจากภวังค์ เมื่อตื่นแล้วก็ไม่กลัวไม่เกรงไม่กังวลไม่วิตกไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้งนะครับตื่นจากภวังค์ เมื่อตื่นจากภวังค์แล้วไม่เหนื่อย ตื่นจากภวังค์ นะมันจะไม่เหนื่อยไม่ยากไม่ลำบากจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับลุล่วงราบรื่นเรียบร้อย นะครับใช้ชีวิตเป็นใช้ชีวิตถูกกาลเทศะบุคคลชุมชนสถานที่ มีชีวิตอย่างไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องภาวะพะวง นะครับ มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขนะครับมีชีวิตอย่างไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย นะครับฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ตื่นจากภวังค์อย่าเอาแต่นอนคิดนั่งคิดยืนคิดเดินคิด นะครับอย่ามาแต่ใช้ชีวิตอย่าง เมามันเพลิดเพลินคึกคะนองสนุกสนาน อย่าเอาแต่เรียนอย่าเอาแต่งานอย่าเอาแต่เงินอย่าเอาแต่ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารอย่าเอาแต่อวดดีอวดเด่นอวดมีอวดเป็น นะครับอย่าอวดตัวอวดตน นะครับเพราะสิ่งที่เราอวด หรือว่าสิ่งที่เราหลบหนี ละอายเกรงกลัว นะครับซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตเรานั้น ไม่ตื่นเหมือนกันหมดไม่ว่าเราจะหนีหรือสู้ นะครับไม่ว่าเราจะหยุดอยู่ ไม่ว่าจะมีอาการอย่างไรก็ตามรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เป็นการ อยู่ในภวังค์ทั้งหมดถ้าเราต้องตื่นออกจากภวังค์ จะได้ไม่ถูกฝังลกลากอยู่กับภวังค์ เพราะภวังค์ไม่ว่าภวังค์แบบไหนมันก่อเกิดภพชาติก่อเกิดความทุกข์ ก่อเกิดตัณหามานะทิฏฐิอุปทานก่อเกิดความเพลินพอใจอยากใคร่ซึ่งมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมด ฉะนั้นเราก็ต้องตื่นจากภวังค์เราไม่เป็นซะเอง นะครับเราก็จะได้หมดตัวหมดตนหมดเวรหมดกรรมหมดภัยหมดวิบาก นะครับฉะนั้น ตื่นนะครับตื่น ตื่นจากภวังค์นะครับตื่น จากภวังค์เพราะถ้าเราไม่ตื่นไม่จากมันก็เจออยู่ตลอดแหละเจอความคิดนึกรู้เห็นเข้าใจเจอความรู้สึกเจออารมณ์เจอแล้วมันเจ็บเจอแล้วมันจุกเจอแล้วมันเหนื่อย เจอแล้วมันลำบาก ลำบากอะไรเพราะว่าการที่เราอยู่ในภวังค์เนี่ย เราจะไม่เป็นตัวตัวเองคือมันจะไม่ว่างมันจะไม่โปร่งมันจะไม่จ้า มันจะไม่เบาไม่สบายไม่ผ่อนคลาย แต่เมื่อเราตื่นจากภวังค์แล้วนะครับตื่นออกจากภวังค์แล้วมันเบามันโล่งมันโปร่งมันอิสระมันไม่ต้องคอยจดจ่อจดจ้อง กับคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับมันนอกเหนือกาลเวลาสถานที่และบุคคลนอกเหนือเรื่องราว นะครับทั้งภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบันก็ตื่นออกจากภวังค์ให้หมด นะครับภวังค์โลกภวังค์ธรรมภวังค์จักรวาลก็เรียกภวังค์จักรวาลเนี่ยตื่นออกไปจากนอกเหนือจักรวาลไป นะครับเป็นความว่าง ที่โปร่งที่จ้าที่สว่าง นะครับตื่นออกจากภวังค์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เพราะการตื่นออกจากภวังค์มันไม่มีมาร นะครับไม่มีกิเลสไม่มีวิบากไม่มีเจ้ากรรมนายเวร แต่ถ้าเรายังอยู่ภวังค์มันมีกรรมมีกิเลสมีวิบากมีเจ้ากรรมนายเวรมีมาร คอยหลอกล่อหลอกลวงหลอกหลอน นะให้ผิดพลาดพลั้งเผลอให้หมกมุ่นยึดติดยึดถือ ฉะนั้นเราต้องนอกเหนือโดยการตื่นจากภวังค์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ